ปกติแล้วแขกที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ มักไม่ค่อยสนใจที่จะรับประทานผลไม้เท่าไหร่ เมื่อมีอาหารและขนมหน้าตาน่าทานวางเรียงราย แต่สำหรับแตงโมลูกนี้เรียกความสนใจจากทุกคนได้แน่นอน เพราะปอกเปลือกได้สวยงามจนน่าเหลือเชื่อ นี่เป็น trick ที่คิดค้นโดยมาร์ค โรเบอร์ ดีไซเนอร์อดีตวิศวกรของนาซาที่มักเผยแพร่คลิปไอเดียแปลกๆ ลง YouTube อยู่เสมอ และได้เป็นที่พูดถึงทุกครั้ง อย่างคลิปนี้ยอดวิวทะลุ 20 ล้านวิวแล้ว โรเบอร์เริ่มจากเลือกแตงโมที่มีขนาดและรูปร่างใกล้เคียงกัน 2 ลูก จากนั้นก็ปอกเปลือกแตงโมลูกแรกออกให้หมดจนเหลือแต่เนื้อสีแดง และใช้ฟองน้ำขัดให้ผิวสัมผัสเรียบไม่เป็นรอยมีด ส่วนแตงโมอีกลูกเอามาผ่าครึ่งและควักเนื้อออกให้เหลือแต่เปลือกทั้งสองซีก จากนั้นจึงนำไปประกบกับเนื้อแตงโมลูกแรก เพียงแค่นี้ก็จะได้แตงโมที่เอาไปเซอร์ไพรส์สร้างสีสันได้ในทุกงานปาร์ตี้ ซึ่งโรเบอร์บอกว่าขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น แต่จะสวยแค่ไหนคงขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคน
Barbarian.